เอาเลย ให้บริษัทมันไปฟ้องเลย ยังไงก็ไม่มีอะไรจะแดกอยู่แล้วติดคุกก็ดีอย่างน้อยก็ยังมีข้าวกินฟรีจริงไหมพวกเรา
ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่า ฉันจะช่วยบริษัทฉันต้องการจะช่วยทุกคน และยังไม่ได้บอกเลยว่าจะไล่ใครออก ทุกอย่างมันเป็นแค่ข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันคือเอริน ฉันคือเอรินเลิศวรา ประธานคนใหม่ของเอเชียนฟู้ด ฉันพอจะช่วยทุกคนได้หรือยัง
คุณเอลิน คุณเอลินที่เป็นข่าวนี่
เฮ้ยพวกเราคนนี้ไงที่จะไล่พวกเราออกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หยุด
ทุกคนหยุด บอกให้หยุดทุกคน หยุด หยุดก่อน แล้วถ้าผมใช้ตำแหน่งของผมยืนยันคำพูดของคุณเอรินล่ะ
คุณเป็นใคร
ผมพันเทพ ด็อกเตอร์พันเทพ ที่ปรึกษารัฐมนตรี